นะครับเข้าพาไปเข้าไปชมนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ก็ทางเข้าต้องเดินผ่านศูนย์อุทยาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นทางเข้าออกทางเดียว นี่ครับ ทางเล่นน้ำก็จะอยู่ทางด้านล่าง ว้าวว้าวว้าว ถึงแล้วครับ โอ้จุดที่เขาเล่นน้ำกัน น้ำตกเจ็ดสาวน้อย กลางฤดูที่ร้อนที่สุดนะครับดูว่า
น้ำอยู่
น้ำเป็นยังไง
ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าเดิมแต่ว่าก็ยังโดดได้
โอ้แต่ก็ยังเล่นน้ำได้นะครับน้ำใสเชียว ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะรอบๆ อันนี้เป็นบรรยากาศวันธรรมดานะฮะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คึกคักมากนะครับ เดี๋ยวเรา พาเดินลงไปดูข้างล่างดีกว่า ความใสๆของน้ำ ว่าน้ำขุ่นหรือน้ำใส ผมเห็นน้องๆเขาเล่นน้ำกันเต็มเลย อันนี้เป็นเขาติดป้ายว่าสาวน้อยหนึ่งก้านเหลือง น้ำใสใช้ได้นะครับโอ้โหน่าเล่นจังเลย อุปกรณ์ช่วยชีวิต นะครับ เดี๋ยวพาเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นนะฮะ ว่าวิวอีกฝั่งที่จะเป็น ลักษณะไหนโอ้สะพานนี้ครับน่าสนใจ เขาบอกเป็นสะพานที่นี่ครับ เรากำลังเดินเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะฮะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจุดนี้ตรงกลางเนี่ยเขาแบ่งครึ่งระหว่าง จังหวัดสระบุรีแล้วก็นครราชสีมานะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ นี่ครับป้ายตอนนี้ฝั่งที่เรายืนอยู่คือสระบุรีนะครับป้ายบอกว่าข้ามไปนี่ก็นครราชสีมานะครับ แต่ถ้าเรา พลิกมาฝั่งนี้ป้ายเขียนเลยฮะ ว่าข้ามไปฝั่งนู้นสระบุรีนะครับ นี่ จุดนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของน้ำตกนะครับ ข้ามมาอีกด้านหนึ่ง